สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสีเจ้าน้องช้างตัวนี้นะครับ เป็นตัว dx GEKI Elephant นะครับ ที่มาจากขบวนการ gekiranger นะครับเจ้าตัว geki Elephant ตัวนี้จะสามารถแยกออกมาเป็นเกราะใส่ให้กับหุ่นตัวหลักที่เป็น gekitouja กับ Geki Fire นะครับ ในเรื่องได้นะครับ ซึ่ง ตัวเซตของของเล่น dx gekitouja กับ Geki Fire เนี่ยผมยังไม่ได้ทำให้ได้ชมนะ แต่ว่าตัวนี้ผมขออนุญาตแทรกมาก่อนนิดนึงนะครับว่า พอดีมันมีคิวทำงานขึ้นมาคือคุณโฟนที่สนับสนุนส่งอของนะครับมาให้ review อะไรเงี้ยที่เปิดกล่องคราวที่แล้วไปเนี่ยคือส่งมานะครับ คือคุณโฟนแกอยากได้ให้เปลี่ยนสีจากสีเขียวเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะครับ ทั้งตัวเลย แต่ว่ารายละเอียดตามตัวเนี่ยก็จะยังคงเหมือนเดิมไว้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแกจะเอาไปใช้เล่นรวมร่างกับเจ้าตัว Geki Fire ที่โทนสีตามตัวมันจะออกเป็นสีแดงๆหน่อยอะไรเงี้ยคืออยากได้เป็นสีแดงไปเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวขั้นตอนการทำอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้องไปชมภาพนิ่งกันได้เลยนะครับ แล้วก็ หลังจากชมภาพนิ่งเสร็จแล้ว ผมจะมานั่งบอกอีกทีนะว่าวิธีการทำของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้สีอะไรบ้างในการทำนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะตอนนี้นะครับผมก็จัดการทำสีเจ้า Geki Elephant นะครับเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาที่ค่อนข้าง นานนิดนึงนะในการทำคืออาจจะดูว่ามัน ไม่ได้มีอะไรมากแค่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงแค่นั้นเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งตัวเนี่ยคือผมทำสีใหม่หมดเลยนะครับมีแค่ไม่ทำแค่ตรงจุดที่มันเป็น ยางตรงงวงตรงนี้นะครับที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็ตรงงานิดนึงแล้วก็ช่วงตรงข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ตัวงานเก่าอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนิดนึงนะไอตัว Geki Elephant ตัวเดิมเนี่ยตัวที่เป็นสีเขียว สีเขียวตามตัวเนี่ย มันจะเป็นสี plastic นะครับมันไม่ใช่การทำสีมานะคือเขาจะทำแค่สีดำกับ สีแดงสีส้มอะไรประมาณนี้นิดนึงนะแล้วก็อย่างตรงลูกบอลอะไรเนี่ยก็จะใช้เป็น plastic สองสีก็คือสีเขียวกับสีดำนะครับแต่ว่า ตัวที่เราทำสีเนี่ย จะเป็นตัวนี้ผมจะทำใหม่หมดเลยตอนแรกก็คิดเอาไว้เหมือนกับเหมือนกันนะครับว่าจะจุดที่เป็นสีดำอะไรประมาณนี้อาจจะเว้นได้อะไรประมาณนี้นะ เพื่อเป็นการ ลดขั้นตอนการทำงานลงแต่จริงๆแล้วพอมาดูงานจริงๆอ่ะคือ สีดำตามตัวเนี่ย มันมีบางจุดที่เป็นการทำสีมาใช่ไหมครับแล้วก็มันเกิดการถลอกหลุดล่อนไปแล้วจากการที่ มันเป็นของมือสองด้วยแล้วก็ผ่านการเล่นผ่านการเวลาอะไรมาเพราะฉะนั้นน่ะสรุปแล้วคือตัวนี้ต้องทำสีใหม่หมดทั้งตัวเลยนะครับก็คือเริ่มต้นเลยก็คือนอกจากทำ เขาเรียกอะไรนะเหมือนไปทำความสะอาดชิ้นส่วน ตรงไหนที่มันแงะได้อะไรเงี้ยเราแงะออกก่อนนะก็คือแบบตรงไหนที่มีน็อตมีอะไรเงี้ยเราแกะแยกเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็ แยกออกให้มันเป็นเป็นเหมือนแยกออกจากกันอ่ะจะได้ไม่สับสนนะครับว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนอะไรเงี้ยเพราะเจ้าตัว Geki Elephant เนี่ยมันสามารถแยกออกเป็นชิ้นๆได้ก็คืออ่าส่วนหัวส่วนตรงงาที่เป็นหน้ากากของหุ่นยนต์อะไรเงี้ยจะแยกได้ตรงลูกบอลก็แยกได้ตรงตัวเนี่ยแยกออกเป็นสองชิ้นได้นะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยข้างในมันจะมีตัวล็อกเราก็สามารถเราก็ต้องแกะมันออกก่อนไม่งั้นเวลาเราทำสีไปอ่ะมัน ด้วยความที่ มันมันต้องทำแทนในส่วนที่เป็น plastic ใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่า ถ้าเราแยกไม่ไม่ไม่ละเอียดพอเวลาพ่นสีเข้าไปมันจะ ไม่ทั่วตามซอกหลืบตามอะไรอย่างเงี้ยมันจะ ลงไปไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง งาน dx เนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆคือมันให้มันแอบอาจจะคล้ายกับการทำงาน minipla เหมือนกันไอ้พวก super minipla หรือ minipla เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คือขนาด ขนาดมันเนี่ยด้วยความที่ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นเวลาเราพ่นสีด้วย airbrush เนี่ยมันจะทำให้ กินเวลามากกว่าแล้วก็ความเนียนความละเอียดอะไรเนี่ย จะต้องใช้มากกว่าด้วยเพราะว่าอย่าง พอมันใหญ่ใช่ไหมพื้นที่อะไรเงี้ยกว่ามันจะเต็มกว่าเราจะถมสีเต็มอะไรประมาณเนี้ย มันจะต้องแบบเหมือนเหมือนค่อยๆพ่นค่อยๆพ่นไปใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับจนจนหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยจะกินเวลาตรงนั้นมากกว่าแล้วก็ พวกลายตามตัวที่เป็นแถบสีดำเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคการบังพ่นนะครับก็คือแปะเทปบังไปแล้วถึงค่อยมาพ่นสีดำทับอะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งประมาณนี้แล้วตอนสุดท้ายถึงจบงานด้วยการ ตบด้วยเคลียร์เงาทั้งตัวเลยเพื่อที่จะให้มันได้ feeling ของการเป็น dx ที่มันจะตัวแวววาวแวววาวนิดนึงนะครับประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้ผมโจทย์คือจะทำให้มันกลายเป็น dx นะมันไม่ได้ทำให้มันแนวแบบสมจริงมีพ่นไฮลงไฮไลท์อะไรประมาณนี้นะครับก็ หลักๆความยากจะอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่า ซอกหลืบมันเยอะแล้วพอซอกหลืบมันเยอะปุ๊บเวลาพ่นมันจะพ่นยากมากเลยนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะลองทำอะไรเงี้ยก็คือต้องระวังทำใจกับตรงนี้ไว้ก่อนด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันมันเป็นจุดที่เป็นอุปสรรค หลักเลยนะในสำหรับการทำตัวนี้ที่ผมเจอ นะครับประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราทำสีเสร็จเรียบร้อยไปแล้วปุ๊บความหนาของสีเนี่ยมันก็จะทำให้แบบจุดล็อกอะไรบางจุดที่มันเคยล็อกกันง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็จะแน่นขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็เสี่ยงกับการที่สีจะ ขูดจะถลอกอะไรเงี้ยถึงแม้เราจะพ่นเคลียร์ทับไปแล้วก็ตามนะมันก็จะมีสิทธิ์ ถลอกได้อยู่ดีนะครับก็อันนี้ต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าผมคุยกับคุณโฟนแล้วคุณโฟนบอกว่าเดี๋ยว ตัวนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ประกอบเล่นอ่ะ <laughs> ก็คือเหมือนอพอไปถึงมือก็อาจจะแกะแยกเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปสวมเข้ากับเกราะของเจ้าตัว Geki Fire เลยแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นไปเลยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับประมาณนี้ทีนี้มาดูกันเรื่องของสีนิดนึงนะครับสีของเจ้าตัว geki Elephant Red Version ตัวนี้ก็คือ เริ่มต้นเลยผมจะใช้รองพื้นก่อนนะครับเหมือนเดิมเลยรองพื้น plastic นะครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือใช้ตัวนี้โกเบปกติผมจะไม่มีรูปกระป๋องมาให้ดูนะคราวนี้พอดีเพิ่งสั่งมาใหม่นี่ เผื่อพี่น้องอยากจะไป ซื้อมาใช้กันบ้างนะครับสั่งในช้อปปิ้ง Shopee ก็ได้นะครับถ้าเกิดร้านแถวบ้านไม่มีบ้านผมก็ไม่มีเลยต้องสั่ง Shopee เอานี่ เขาจะเขียนอย่างนี้เลยเห็นไหมสเปรย์รองพื้นโกเบ ก็จะเขียนตรงนี้ว่าสีรองพื้น plastic ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีรองพื้นธรรมดาที่ไม่ใช่รองพื้น plastic อ่ะ การยึดเกาะ บนพื้นผิวของ plastic มันจะ drop กว่าอันนี้คือเท่าที่ผมเคยทดลองทำมานะว่าจะแบบเหมือนมันมันมีผลจริงๆอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นรองพื้นเหล็กธรรมดามันจะเกาะได้สู้กับไอ้รองพื้น plastic ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวสีจะเป็นสีรองพื้นสีขาวนะจะออกเป็นขาวด้านๆอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้รองพื้นให้หมดทุกตัวเลยนะเออไม่ใช่ทุกตัวเขาเรียกอะไรทั้งทุกชิ้นนะครับของเจ้าตัว geki Elephant ตัวนี้นะครับพอรองพื้นเสร็จปุ๊บทีนี้สีหลักตัวแรกที่เราจะต้องทำก่อนก็คือสีแดงนะครับสีแดงผมจะใช้ตัวนี้นะเป็นสีของเลแลนนะครับจะเป็น ที เอ็กซ์ แอล เก้าเก้าสี่สาม ตัวนี้จะเป็นสีแดงที่ผมใช้ประจำเพราะว่าผมชอบ โทนสีของเจ้าสีแดงตัวนี้นะครับคือทั้งโทนทั้งเฉดมันอะค่อนข้างถูกใจออกมามันจะเป็นสีแดงที่แบบสดๆแล้วก็ความเข้มอะไรประมาณนี้ผมกำลังชอบอยู่เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นชื่อสีมันจะเป็นชื่อ Taxi Red ตัวนี้นะครับเป็นของ เลแลนนะครับลองถ้าถ้าสนใจลองหาไปไปหาใช้ดูได้นะครับตัวนี้นะครับโอเคพอเราพ่นสีแดงเสร็จทั้งตัวเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาบังพ่นสีดำ ของตัวนะครับสีดำ เจ้าตัว Geki Elephant ตัวนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากสีดำโกเบมาเป็นสีดำของเลแลนแทนสีดำของเลแลนเนี่ย ทำไมถึงเปลี่ยนเพราะว่า สีดำของเลแลนกับสีดำโกเบคือสีดำโกเบเนี่ย สีดำเงานะ มันใช้ความเงาที่เงาเงามากเลยนะจริงๆคือถ้าเกิดคนที่ชอบสีดำเงาจัดๆอะไรเงี้ย ใช้ของโกเบมันจะค่อนข้างโอเคคือมันจะแวววับเลยแหละมันพอพอพ่นไปแล้วมันจะดู เงาอ่ะแต่ว่าทีนี้ผมอะมาเจอปัญหานิดนึงตรงที่ตอนที่ต้องมานั่งทาเก็บกับตอนที่มานั่งเก็บ detail ตามบางจุดอย่างเช่นบางจุดเราจะไม่สามารถใช้ บางพ่นได้ใช่ไหมอย่าง อย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยคือมาบางพ่นมันก็จะเสียเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างแบบตามลายตามตัวอะไรเงี้ยเราใช้ระบายเอาซึ่งเวลาระบายเนี่ยโกเบเวลา <laughs> เวลาเราระบายปุ๊บด้วยความที่มันแววมันจะสะท้อนกับแสงไฟอ่ะแล้วมันจะรำคาญลูกตามากแล้วเวลาเราทามันทายากเวลา มีแสงไฟเข้ามา ส่องด้วยอะไรเงี้ยผมเลยเปลี่ยนมาใช้ สีดำเงาของ เลแลนตัวนี้นะครับแทนคือมันจะเงาน้อยลงอีกนิดนึงแล้วเวลาเราทาเนี่ยมันมันทาง่ายกว่าอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะที่เคยทำมานะครับก็ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนพอทาเสร็จปุ๊บคือที่ผมไม่สนใจว่า เออมันจะต้องเงาเท่ากับโกเบหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องมาตบด้วยเคลียร์เงาให้มันเงาแวบทั้งตัวอย่างนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นใช้อะไรก็เหมือนกันนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น ดำเงาของ เลแลนแทนนะครับแล้วมันก็ทาระบายอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายด้วยติดแบบเร็วอ่ะมันเต็มเร็วทาแบบไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทาซ้ำหลายทีมันก็ออกมาค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ก็แนะนำนิดนึงนะก็ใช้สีดำลงไปพอสีดำเสร็จปุ๊บทีนี้ เก็บ detail เล็กๆน้อยๆตามตัวมันจริงๆมันจะมีส่วนส่วนของสีเงินตรงนี้ด้วยนิดนึงข้างในผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเนี่ยแต่ว่าจะให้ดูนะตรง ที่มันเป็นคล้ายๆตรงส่วนของหน้ากาก เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย อ่าเนี่ยตรงเล็กๆ <laughs> มองยากกล้องไม่ยอมโฟกัสให้เลย ตัวสีเงินผมก็จะใช้ตัว สีเงินของ Mister Color นะครับหรือ Mister Hobby นี่แหละเหมือนเดิมนะเบอร์เบอร์หนึ่งร้อยสี่ตัวนี้ก็จะใช้แบบค่อนข้างประจำเหมือนกันถ้าเป็นงานตัวงานของตัวเองอะผมจะใช้ตัวนี้ประจำเลยเพราะว่าผมชอบประกายสีของเจ้าตัวนี้นะเบอร์หนึ่งร้อยสี่สีชื่อกันโครมนะครับตัวนี้คือมันจะออกแววแต่ว่าไม่ได้แวว แววเวอร์มากอะแววจนเงาเป็นกระจกอะไรเงี้ยคือมันผมว่ามันสวยกว่าสีเงินเบอร์แปด อ่าคือแววกว่าสีเงินเบอร์แปดแล้วก็ไม่ได้ ลิเกเกินจนเป็นพวกเงินแบบเงินโครเมียมอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถูกใจสีนี้ผมจะใช้ ประจำเลยยิ่งถ้าทำของตัวเองเนี่ยใช้ยาวเลยนะครับตัวนี้ทาพ่นลงไปใช้บางพ่นเหมือนกันทีนี้อพอใช้สีเงินเสร็จปุ๊บตรงลูกตาตรงนี้นะครับที่มันเป็นสีเขียว เมทัลลิกอันนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้วิธีการ บางพ่นทำ candy อะไรไม่ต้องไม่ต้องเลยนะใช้ตัวนี้เลย Mister Hobby เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดสี metallic green นะครับเบอร์นี้เลยเบอร์เดียวอยู่เลยระบายไปเนี่ยคือสไตล์ dx เนี่ยเขาใช้ตัวนี้เลยแหละเพราะว่าเนี่ยอย่างตอนแรกผมลังเลอยู่เหมือนกันคุยกับคุณโฟนว่าสีลูกตาตอนแรกกะจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าดูแล้วมันจมไงเพราะว่าสีลูกตาเดิมของเจ้าตัว Geki Elephant มันเป็นสีแดงอยู่แล้ว แล้วตัวก็สีแดงอีกงาสีส้มแล้ว <laughs> ลูกตาถ้าเป็นสีแดงด้วยมันจะดูจมกันไปหมดเลยผมก็เลยบอกว่าเอองั้นเปลี่ยนดีกว่าแล้วทีนี้ผมก็เหลือบไปเห็นในตัวอาบะเรนโออ่ะ <laughs> มันก็มีไกด์สีให้อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเออแดงบนเขียวมันสวยดีก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงเอ้ยเป็นสีเขียว metallic ตัวนี้แทนนะครับก็เนี่ยออกมาเป็นประมาณอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะสวยเลยไม่ต้องมานั่งคอยแบบ ทำเป็นสีแบบโทน candy นะครับประหยัดเวลาด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วสุดท้ายก็ตบด้วยเคลียร์เงาทั้งตัวเลยเป็นการจบงานนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แค่นี้เองนะครับก็เสร็จแล้วคือพูดเหมือนแค่นี้นะแต่จริงๆทำหลายวัน <laughs> เพราะว่าด้วยความที่เออมันจะยากตรงที่ต้องไปพ่นซอกหลืบอะไรประมาณนี้ด้วยเนี่ยแหละครับก็ประมาณนี้นะก็พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาชมนะครับแล้วรู้สึกว่าเออชอบอะไรเงี้ยแบบอยากลองทำสีบ้างอะไรเงี้ยก็ลองลองไปทำกันดูนะมันเออไม่ได้ยากมากแต่ว่าเออถ้าพ่นจากกระป๋องเลยผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ควรจะพ่นจาก airbrush มากกว่าเพราะว่า ซอกหลืบ อะไรเงี้ยมันจะเยอะเนี่ยอย่างจะให้ดูตรงพวกหลังหูอะไรเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีแบบพวกซอกๆอย่างเงี้ยถ้าใช้เป็นสีกระป๋องเลยมันอาจจะเสี่ยงเยิ้มได้แล้วก็ตัวทินเนอร์มันอาจจะไปกัดตัว plastic ได้นะครับก็เลยไม่แนะนำให้ใช้เป็น airbrush ดีกว่าเจาะจะเจาะกระป๋องใส่ หรือว่าพ่นใส่กรวยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มาพ่นเอาจะดีกว่านะครับเป็นการ play safe ไปในตัวนะครับโอเค สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะวิธีการทำงานจริงๆตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำแล้วแต่พอดีทำไปหมายถึงว่าจะไม่ได้มาทำคลิปนี้แล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอดีทำไปแล้วรู้สึกว่าเออมันมีจุดน่าสนใจ เหมือนกันนะกับการทำสี dx อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอามาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันดีกว่าจะได้เผื่อเป็นไกด์นะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน <laughs> เตรียมใจสำหรับการสำหรับพี่น้องบางท่านที่ที่คิดจะ ทำสีหรือเปลี่ยนสี dx หรือซ่อมสี dx อะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็จะได้รู้ว่าเอออาจจะต้องเจออะไรบ้างในในในการทำงานนะครับโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับยังไงฝากมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ